เอาเอ็มร้อยใส่ชูรสนี่สิได้มาสีด <laughs> อาทิตย์ละเทีย
โอ้ ใส่เอ็มร้อย
<laughs> นั่นแหละเที่ยวไปซื้ออยู่ว่าเศร้าเอ็มร้อยเทละขวด
โอ้ ครับ
แล้วก็เอามาใส่กระติกอะใส่ติ๊กตัวนั้นแล้วก็
แม่ใส่
ผสมกับผงชูรส
ใส่จั่งใด ใส่ประมาณ
ขวดขวดนึงเนี่ยเฮาใส่ขวดเต็มนั่นแหละนะน้ำตัว
สวัสดีครับ พบกับผมบาววุฒิช่องวิถีเกษตรพอเพียงครับ วันนี้พบพ้อกับบาววุฒิอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องวันนี้กสิพาพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งสวนผักของคุณแม่ดวงเนาะครับ เพิ่นปลูกไว้พื้นที่บ่หลายเนาะครับผม เบิ่งทีละครับพี่น้องงามงามครับ พื้นที่บ่หลายเรา
ปลูกเก็บก็ได้กินได้นิดน้อย
เพิ่น ปลูกไว้กิน ที่เหลือก็ขายเนาะครับผม เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณแม่เนาะครับผม สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ มื้อนี้มาชมสวนของคุณแม่
<laughs>
<laughs> ผักสวนครัว
จ้ะ
คุณแม่ปลูกผักอิหยังแหน่ครับ
มีผักกวางตุ้งผักคะน้าผักกาดขาวกับบักพริกกะหล่ำดอก
อ
อืมื
ม อันนี้ก็พอได้เก็บขายไปแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
อืมจ้าพอได้เก็บขายแล้ว อันนี้
ไปให้แม่พาย่างไปเบิ่งอั่น
อืม
สวนผักคุณแม่เพิ่นเฮ็ด โอ
อืม้
ย งาม
อันนี้ก็เตรียมดินไว้เตรียมดินไว้เป็นอาทิตย์ เอา
ครับ
เอาฝุ่นเอาแกบหมักปุ๋ยสูตรสิบห้าหมักใส่
โอ
ได้เป็นอาทิตย์หนึ่งจังค่อยมาลงต้นมัน
้ หมักก่อนติแม่
จ้าหมักแปลงไว้หมักแปลงดินเอาแกบเอาฝุ่นคอกเข้านี่แหละกับปุ๋ยสูตรสิบห้า
โอ
หมักไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วจังค่อยมาเอาเบี้ยมันลงใส่
้ ครับ
จ้า
โอ้ ที่แรกเราก็ขุดเป็นแปลงก่อนนี่ติแม่
ขุดเป็นแปลงจ้ะขุดเป็นแปลงเอาฝุ่นคอกเข้าแล้วเอาปุ๋ยขี้งัวใส่แล้วเอาแกบมาผสมน้ำแล้วปุ๋ยสูตรสิบห้าใส่ก็บ่ได้ใส่หลายหรอกก็หว่านไปเพราะเป็นพิธี
อืม เอา เอาไว้จักมื้อครับแม่
เอาไว้เจ็ดมื้อจังค่อยได้นั่นหมัก
เอาไว้จักเจ็ดมื้อก่อนหมักไว้ก่อนติ
เจ็ดมื้อจ้ะจ้ะ หมักไว้เจ็ดมื้อกะว่าให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเฮาละลายซะก่อนจังค่อยปลูกบัดนี้ก็บ่ได้ใส่อีกเด้ปุ๋ยบัดนี้
น บ่ได้ใส่เลย
จ้ะ
อันนี้
รดน้ำ
ในแปลงนี่ใส่หลายปานใดแม่ ฝุ่นกับ อั่น แกลบนี่ครับ
อันนี้แกบแกบเฮาก็ใส่ประประมาณสองคุแล้วก็ปุ๋ยคอกเฮาคุหนึ่งแต่ละแปลงเฮาใส่แบบนั้น
อ
เออบัดืนี้ปุ๋ยสูปุ๋ยสูตรสิบห้านั่นเฮาซื้อมาสองกิโล
ม ครับ
เฮาก็มาหว่านพอเป็นผิวบางๆใส่หลายก็ย้านรากมันเน่าย้านมันเปื่อย
ครับ
จ้ะ
อืม ไอ้ เรา เบี้ยมันน่ะแม่ จักมื้อเรามาลง
เบี้ย เบี้ยมันสิบห้ามื้อมันจังพอปลูกจังพอนั่นได้สิบห้ามื้อ
บ่ ต้นต้นประมาณส่ำใดแม่
จ้ะต้นต้นมันประมาณได้สองใบจ้ะจ้ะนี่นี่เออส่ำนี้เฮาสิเริ่มแปะเนี่ย
ส่ำส่ำนี้บ่ ประ ประมาณนี้เนาะ
ส่ำจ้ะส่ำนี้ล่ะ
ส่ำนี้เราเริ่มแปะ
อืม
เอามาแปะไว้
เออ จ้ะมาแปะไว้มันก็ลางเทื่อมันก็ตาย
อื
อืม
ม
ลางอันอาจรากมันสิไปถืกฝุ่นที่เฮาเฮ็ดไว้น่ะมันก็ตาย
ครับ
จ้ะ
นี่แหละครับ โอ้ ผักกาดงาม
อืม อืมอืม
กำลัง กำลังปลูก อันนี้ปลูกได้จัก จักมื้อแล้วเกาะแม่
ปลูกวันที่สิบห้าเดือนที่ผ่านมาวันที่สิบห้า
สิบสิบห้า
จ้ะอันนี้
โอ้ สิบ
มัน
บ่ทันได้ฮอดสิบมื้อซ้ำ
จ้ะบ่สิบห้า
อา
สิบห้าเดือนก่อนเด้
โอ้ สิบห้าเดือนก่อน
เพราะว่ามันสิได้เป็นนั่นแหละ เพราะว่านี่มันใหญ่ยาก
อ๋อ
มันบ่คือผักกวางตุ้ง อันนี้ อันนี้อยากใหญ่ยากอยู่นี่
บ่ครับ
อันนี้อยาก อยากโตยาก อยากติดยาก อยากเฮ็ดยากจักหน่อยผักกาดขาว
ครับ
บ่คือกวางตุ้ง กวางตุ้งเรานี่เฮ็ด มันเฮ็ดง่ายกว่า แต่ว่าเพิ่นนี่เพียรยากอยู่นี่
อื ม ครับ กวางตุ้ง วิธีปลูกเราก็เฮ็ดคือกันติแม่
เฮ็ดคือกันหมดซุแปลง เตรียมแปลงไว้หมด แต่ว่าที่ว่าเพิ่นว่า
อ๋อ
อ้าวมันคือเขียวเอาหยังใส่
ครับ
มันบ่แม่น มันต้องเป็นผักพันธุ์นี้ อันซุกวางตุ้งเนี่ยมันเป็นผัก
ครับ
พันธุ์ พันธุ์ต้นใหญ่ต้นเขียว
อ
ที่ว่าคนืที่ว่าเอา
ม
เอาปุ๋ยอิหยังใส่มันคือแบบแบบนี้บ่แม่น
อ้าว
มันต้องเป็นพันธุ์ของมัน
<chuckles> ครับ
มันต้องเป็นพันธุ์แบบนี้ มันเป็นต้น
แต่ก็งามอีหลีเดะแม่ <chuckles>
อืม มันเป็นต้นใหญ่ มันมีแต่ต้นใหญ่ คนละว่าเอาอิหยังฉีด เอาหยัง
ครับ
เลี้ยงบำรุงนั่น เราสิได้ใช้อยู่นั่นปุ๋ยอันนั้นมันเป็นน้ำหมักนั่น ปุ๋ยชีวภาพมันเป็นสองขวด
เป็น แม่ใช้น้ำหมักอิหยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเบิดแล้วนั่น เอามาจากหลานเฮ็ดอยู่นี่ละ นี่ของพ่อใหญ่จันอยู่นี่ละ หลานเขาเฮ็ดอยู่พุ่นแต่กี้ หลานนี่เขาเฮ็ดปุ๋ยอยู่พุ่น เขาอยู่กรุงเทพนั่น เขาเฮ็ดแล้วบัดนี้เขาเลยบ่ได้ขายโรงงานเขาก็เลยเซาชะงักแล้วมันไปบ่รอด
ครับ อ
ก็เลยเก็บมาก็เลยเอามาฉีดนี่แหละ
ืม
เอามาเอามาห้าขวดมันก็เบิดแล้ว
ครับ
ก็เลยบ่ได้ฉีดอิหยังก็เลยรดน้ำ
อืม ครับ
รดน้ำธรรมดา ลาง ลางมื้อเอ็มร้อย เอาเอ็มร้อยอยู่มารดเนี่ย เอาเอ็มร้อยใส่ชูรส นี่สิได้มาฉีด <laughs> อาทิตย์ละเที่ย
โอ้ ใส่เอ็มร้อย
<laughs> นั่นแหละเที่ยวไปซื้ออยู่ว่าเซาเอ็มร้อยเทื่อละขวด
โอ้ ครับ
แล้วก็เอามาใส่กระติกอะ ใส่ติ๊กตัวนั้นแล้วก็
แม่ใส่
ผสมกับผงชูรส
ใส่จั่งใด ใส่ประมาณ
ขวด ขวดหนึ่งน่ะ เราใส่ขวดเต็มนั่นแหละน้ำตัวนั้นใส่กันเอ็มร้อยขวดหนึ่ง เอาผงชูรสช้อนหนึ่งนี่แหละ
ครับ
แนวฉีดนี่มีเท่านี้แนวบำรุงมัน
อืมใส่ ใส่ในถังไว้
นั่น นั่นถังนั่น เพราะว่าเราสิฉีด
โอ้ถังดำเรานั่นนะ
บ่เนี่ยถัง ถังเหลืองๆฉีดแหม
โอ
เอาฉีด
้
เราหดแล้วแล้วเราจั่งค่อยฉีดบำรุง
ถังอั่นสิบห้าลิตร
นั่น สิบห้าลิตรแล้วนะ
สิบห้าลิตร
อืม เพราะว่า
เราใส่ขวดหนึ่งเลยติ
จะใส่ขวดหนึ่งไว้ไว้มันก็บ่เบิดเดะ
บ่
บ่ฉีดบ่หมดดอก แต่ว่าเราก็ใส่ซื่อๆ เพราะว่าเราบ่รู้จักกวางตุ้งแล้วเราก็ใส่ไปส่ำนั้นล่ะ
อืมเอ็มร้อยกับผงชูรสติโอ้ย
ใส่มันบ่เบิดก็เอาไว้หั้นถ้าฉีดมื้อรุ่นอีก จ้ะ
สูตรเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปใช้นำ คุณแม่ดวงเพิ่น
<laughs>
เฮ็ด
เพิ่นว่ามันเป็นคือต้นเขียวต้นใหญ่แท้
เพิ่นปลูกผัก
มันบ่แม่นได้ปรุงอิหยัง มันต้องเป็นผักพันธุ์นี้
อืม
ต้องเป็นพันธุ์ของมันเอง พันธุ์เขียวนี่
ครับ
ต้นเขียวต้นใหญ่มันต้องเป็นของมันนี่ มันมากัด อันนี้กวางตุ้งขาวนี่เรานี่
มีแต่ผักงามงามเดะครับ คุณแม่ โอ้ เพิ่นได้สูตรแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เอ็มร้อยกับผง
<laughs> เอ็มร้อยบ่ได้ใส่หยังดอก เอ็มร้อยกับผงชูรส
ครับ นี่
เพราะว่าเคยไปลุงพูดจังหนึ่งมันก็บอกว่าเอาผงชูรสเด้อใส่ผงชูรสเอ็มร้อย
ครับ
ตอนนั้น อั่น แนวอื่นเราบ่ต้องใส่
อืม
คันเรายาก็จักเราบ่รู้ว่าสิไปเอายามาหยังมาบำรุง เราบ่รู้จักว่ายาบำรุงผัก
ครับแต่แค่นี้ก็งามแล้วเนาะแม่เนาะ
นอกจากใส่ปุ๋ย จ้ะจ้ะ แต่ว่าเอ็มร้อยนี่
ส่ำนี้
อา อาทิตย์ละเที่ยอยู่ได้ ได้ฉีด
ครับ
กับผงชูรสผสมกันเท่านั้นล่ะ
อ๋อ อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทื่อ
ครับ ปุ๋ยหยังก็บ่ได้ใส่อีกแล้ว
ปุ๋ยเราได้ใส่แต่รองพื้นเท่านั้นแล้วก็คือบ่ได้ใส่อีก
น่ะใส่แต่รองพื้นก็แล้วเลย
จ้ะ
โอ้
เราก็ได้ใส่แต่รองพื้นเท่านั้น
นี่ครับ
เพราะปุ๋ยสูตรสิบห้าซื้อมา
นี่พี่น้องใช้พื้นที่บ่หลาย แม่เพิ่นปลูกไว้ก็ได้
เพราะว่าเรือน
ขายซุมื้อเนาะแม่เนาะ
จ้า ขายคุมื้อก็ได้เช้าละสองร้อย
น่ะ เช้าเช้าละสองร้อยโอ้สร้างรายได้อีก
สองร้อยเช้าละร้อยห้าสิบก็ได้เพราะนั่นน่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าเฮ็ดได้เนาะ บ่ได้ไปหารับจ้าง
ครับ นั่นแหละครับ
ส่ำเจ้าของหาเฮ็ดได้นั่นล่ะ
เออ ยังมีแรงเฮ็ดส่ำนี้ก็โอ้
เออ ได้ส่ำนี้ล่ะ ว่าสิมาหดน้ำได้ทันหด
ได้งามแล้ว อันนี้ก็คะน้าเนาะแม่เนาะ
บักพริกปลูกพริกอื้อ
ก็ได้เก็บ เก็บขายเบิดแล้วนะเนาะแม่เนาะฝั่งคะน้านี่
จ้าจ้า ไปเก็บขายคุมื้อเพราะว่าสั่งก็จะได้หักเขาตัดแต่เมียให้เพิ่นนำมื้อเช้า
ก็พริก อืม นี่ครับ
จ้ะก็มีเท่านี้ล่ะ
ผัก ผักสวนครัวน้อยน้อย
สวนน้อยๆสวนหย่อมเรานี่เฮ็ดแรงนำเรือนเรานี่ล่ะเฮ็ดแรงบ่ได้หลายบ่ได้กำลังเราบ่ดี
คุณแม่ <laughs> ตามกำลังคุณแม่เพิ่นเฮ็ดได้อยู่ครับ ใช้น้ำแม่ก็ใช้น้ำ
น้ำบาดาลเราเจาะบาดาล
น้ำบาดาลเรา อืม ใช้สปริงเกอร์เนาะ
พอมื้อใดล้าก็ได้เปิดแต่เป็นเก้อหดเอา
ครับ
เพราะว่าแรงเราบ่ถึงลางมื้อก็ล้าลางมื้อก็
อ่า เราก็เปิดสปริงเกอร์ใส่เลย
จ้ะอันกะหล่ำดอกมันก็ได้เป็นเดือนหนึ่งแล้วเดือนกว่าๆแล้วล่ะนั่น
ง่ายง่าย อืม กะหล่ำ กะหล่ำดอกคะน้า
กะหล่ำอันนี้มันกะหล่ำดอกซื้อกะหล่ำดอกมาแผงหนึ่ง
ครับ
เท่านั้นล่ะ <laughs> เฮ็ดเต็มท้องเฮ็ดได้เฮ็ดแรงกว่านี้บ่ได้จ้ะ
ปลูกผักสวนครัวง่ายง่ายเลยเนาะครับพี่น้อง
จ้าจ้าจ้า
โอ้ คุณแม่เพิ่น โอ้ ได้เห็นขายนำบ้านเด้อครับพี่น้อง <laughs>
หาขายนำบ้านไปซะนั่นล่ะบ่ได้มีบ่ได้ลงตลาดหรอกเพราะว่ามันบ่หลาย
ไปก็เบิดบ่ได้ลงตลาด นี่ปลูกส่ำนี้ก็ได้ขายแล้วครับ
พอได้กินก็มื้อได้เช้าละสองร้อยเช้าละร้อยห้าสิบ
เป็น น่ะ
ส่ำผู้เฒ่าเฮ็ดได้ล่ะเนาะ
ครับ มีรายได้ซุมื้อเลยคุณยาย
<laughs> ได้ซุมื้ออยู่ได้ได้เช้าละร้อยอย่างบ่ได้ก็ได้ละมื้อละร้อยอยู่
อืม คุณแม่ดวง ใช้พื้นที่บ่หลายเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
อันนี้ก็แปลง นี่ก็ความยาวต่อแปลงนี่แม่
ประมาณอันนี้
ประมาณ
สามเมตร
สามเมตร
สามเมตรสี่เมตรอันนี้ได้สี่เมตรอยู่นี่
ครับ ประมาณสี่เมตรเนาะกว้างก็เมตรหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
นี่แหละครับ ผู้ใดอยากปลูกคือคุณแม่เนาะครับ วิธีการปลูกเพิ่น
เราก็เตรียมดินไว้นั่นล่ะเป็นอาทิตย์
เตรียมดินไว้จักอาทิตย์หนึ่งก่อน
อืมเอาแกบเอาฝุ่นเราก็ปุ๋ยสิบห้าวันใส่แต่ใส่หลายบ่ได้ฮะจั่งซี้ล่ะต้นไหนมันโคนมันไปปุ๋ยมันถูกมันก็เปื่อยมันก็ตายลงมันเค็มถูก
ครับ อืม คันใส่หลายมันก็เปื่อยเนาะแม่เนาะ
ปุ๋ยมันสิบ่ทันเปื่อยแต่ส่ำนี้มันยังเปื่อยอยู่
ครับ
เพราะว่าเราก็สิบ่ได้สิบ่ได้บ่ได้พรวนดินบ่เฮ็ดหยังอีกเอาส่ำนี้ล่ะแล้วเลยบ่ย่องอีกบ่บ่ได้พรวนดินบ่เฮ็ดหยังอีกเพราะว่าเอาแกบเป็นโตยั่งไว้บ่ให้มันได้ดินแน่นเท่านั้นล่ะ
อืม ครับผม <laughs> งั้น ครับ อื ม ครับ อันนี้ง่ายง่ายเลยเนาะแม่เนาะสูตรของคุณแม่
จ้าจ้า
เพิ่นปลูกบ่ยาก <laughs> ง่ายง่าย
บ่ ก็บ่ยากดอกเฮ็ดส่ำบ้านเราเฮ็ดได้นี่ล่ะเพราะว่าเราก็บ่แม่นเฮ็ดสวนใหญ่แล้วก็บ่เฮ็ดเป็นนั่นปานใดก็อย่างน้อยเบิดหน้าหนาวมันก็หมดไปนำดอกก็เซา
ครับ ครับ เราบ่ได้ ไอ้ไปขายนำตลาดเนาะแม่เนาะเราขายแต่นำบ้านก็
อืมเพราะว่าเราหน้านั้น จ้ะบ่เราบ่ได้ลงตลาดขายแต่นำบ้าน
นี่แหละครับ
ซุเที่ยนงิ้วเพิ่นก็ออกมาซื้ออยู่สวนก่อนมันสิเบิดไวนงิ้วเขาเจ้าออกมาเอา
ครับ
ออกมาซื้อนำสวนเพิ่นก็ซื้อไปยามมื้อเช้ายามืมื้อแลงเพิ่นก็มาซื้อไป
อ ม บ่ได้
กินนั่นล่ะบ่ได้
บ่ได้ฉีดยาบ่หยัง
บ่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 มีบ่ได้ยาบ่ได้บำรุงหยังอื้อ
เลย ปลอดสารเด้อครับพี่น้อง ครับ คุณแม่ดวงเพิ่นเฮ็ด
เพราะว่าเรานั่นเบิดอย่างกันมันสิมีเอาปุ๋ยอั่นหยังเราเอิ้นปุ๋ยเหม็นนั่นล่ะอั่นโคลิดอนฝุ่นนั่นแหม
ครับ
คันมันมีอั่น
เอามาโรยมีมด
จ้ะพอพอได้ใส่ผสมน้ำหดหดมันโคลิดอนฝุ่นพู้นเอาไว้หั้นอั่นได้ใช้อยู่คือโฟลิดอนนั่นล่ะฝุ่น
อ๋อ ครับ อืม ครับผม
เพราะว่าเอามาใส่เท่านั้นล่ะก็เฮ็ดส่ำเฮ็ดได้นี่ล่ะ
ส่ำนี้ก็งามแล้วเฮ็ดได้ โอ๊ยเพิ่นเอาไปขายอยู่นำบ้าน
อืม อืม
บ่มีเหลือครับพี่น้อง เพิ่นก็
เพราะว่าเขาก็ว่าเราเป็นผักปลอดสาร
ครับ เป็นผักปลอดสารเพิ่นก็ซื้อเลยแหละ
อืม
มีแมงมีหยังเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้นี่เดะเนาะแม่เนาะ
แต่ว่านั่นล่ะ เดี๋ยวนี้มันสิบ่ค่อยปานใดดอก มันมี แต่ว่ายามมื้อแลงขึ้นมามันสิเป็นตั๊กแตนน้อยโต มันสิมีแมงตั๊กแตนมากินเจาะใบมันซื่อซื่อ
ยามแลงติแม่
เออเป็น เป็นแมงตั๊กแตนตัวน้อยเขียวเขียวหัวแหลมแหลมมันสิมากินใบมันน่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเราก็เอา ว่ามันกินตัวเบิดแล้วก็แล้วไป แต่ว่า มันเหลือก็เอา
<laughs>
มันเฮ็ดมันบ่ได้แล้ว
เขาเห็นปลอดสารเขาก็ซื้อเลยล่ะแม่เออ
เออ
เขาบ่ได้ฉีดยา คันใบงามงามนี่ก็
อืม
เออ ใส่ยาบ่น้อเขาสิว่า
คันเรา เราก็บ่กล้าเล่นเพราะเราก็ส่ำนี้ก็จะมาเล่นยาก็เล่นบ่ได้
ครับ
แต่บักพริกเพิ่นบอก บักพริกก็ปลูกไว้ก็บอกว่า เราก็เบิ่งใน YouTube บอกว่า บักพริกมันเป็น เอ่อ กุ้งยิงเป็นลวกเป็นหนอนเจาะหรือเอาหยัง
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าให้เอายาสูบ
อา
น้ำส้มสายชูกวด ครึ่งกวดน่ะ
ครับ
ถ้ากวดใหญ่ก็เฮ็ดใส่กวดน้อยให้มันได้ มันได้สองขวดก่อนนะ บัดนี้ก็มาผสมกันยาสูบ
อืม
บักพริกสดอีกขีดหนึ่ง
ยาสูบ
มาตำหมักใส่กันสี่อย่างนั่นหมักใส่อันนั้นไว้
อา
สหดบักพริก
ครับ โอ้
<laughs>
เราบ่ได้ไปใช้สารเคมีเลย
จ้ะ เพราะว่าเราสิเอานั่นแม่ก็เอายาสูบ น้ำเหล้าขวดน้อยหนึ่ง
ยาสูบ อา
น้ำส้มสายชูขวดแปหนึ่ง
ครับ
บักพริกอีกขีดหนึ่ง เรามาตำแล้วก็มาหมกใส่กันไว้ก็
โอ
ใส่น้ำหยังก็ใส่น้ำฉีดมัน
้ มันก็ใส่น้ำฉีดไปเลย
จ้ะ
มันหายบ่แม่
มัน มันเซาอยู่ มันหายอยู่ถ้าเราฉีดแต่ทีแรกเราเริ่มออกดอกออกหน่วยทีแรก
เซาอยู่แม่นบ่
ถ้ามันหน่วยใดมันใหญ่แล้วเราจั่งฉีด มัน มันก็เป็นคือเก่า
ครับ
เพราะว่ามันได้เป็นแล้วเราหักทางในมันสิเป็นบ้งจั่งซี้แหม เราก็เลยเฮ็ดเขานั่นลง
อืม
เอา คือก็เลยบอกให้เอาใส่ว่าใส่สูตรพริกแห้งก็ได้
ครับ
สูตรบักพริกสดก็ได้ ก็เลยเอาสูตรบักพริกสดนั่นล่ะมันเฮ็ดง่าย
อ้อ เอาพริกสด
เอาพริกสดตำ
มาตำ
ตำแล้วก็มาเทใส่น้ำส้มก็ใส่ยาสูบยาเมาเรานี่ล่ะ
ครับ โอ้สำหรับปราบหมู่
เขาจะมา อือ
อั่น
ปราบ
แมงหมู่หยังเนาะ
เป็นแมงเจาะบักพริกว่ามันสิเป็นหนอนตัวแดงแดงข้างในเราไปเบิ่งหน่วยใดมันลวกเราหักออก
อา
มันสิมีหนอน
ลอง ลองไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองไปเฮ็ดเบิ่ง
อืมก็เลยเฮ็ด อือ เฮ็ดลองเบิ่งล่ะ อันนี้ก็ได้สูตรในโทรศัพท์อีกคือเก่าหั้นล่ะ
<chuckles> เออ <laughs> ศึกษาคุณแม่
เสิร์ชหาศึกหาในหั้นล่ะ
คุณแม่เพิ่นก็ศึกษาใน
เออศึกษาให้ลูกหลานเฮ็ดให้
YouTube นี่แหล้วเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นดอกก็ให้หลานว่ากดเบิ่งกันนั่นล่ะบักพริกอันนี้กดเข้าไปถามสวนเกษตรใหญ่เพิ่นให้แหน่
ครับ อืม
เพิ่นก็บอกแนะนำมาว่าใส่สูตรบักพริกแห้งก็ได้
ครับ คุณแม่เพิ่นก็ศึกษา
เออ ศึกษาในโทรศัพท์แต่เราก็บ่ได้ขายดอก
เดะครับพี่น้อง <laughs>
เอ้พอได้กิน
อืม
เหลือกินเราแหน่ก็พอได้ขาย
ทันได้กิน
ได้เท่าใดก็เอา
ครับ
ส่ำผู้เฒ่าแล้วไปรับจ้างนำหมู่บ่ได้
ครับ
ก็อยู่เรือนเทิงอยู่ทุ่งนานี่ก็เทิงงัวเทิงหยังก็หนีจากมันก็บ่ได้
โอ้ ครับ งัวก็เลี้ยงนำ
งัวสิบตัว
<laughs> เลี้ยงงัวก็หลาย
<laughs>
อ๋อ
อืม
มื้อนี้ขอขอบคุณแม่นะครับที่ให้ความรู้ในการปลูกผักเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ
จ้า อะ จ้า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 
สวัสดีครับ
จ้าหวัดดีค่ะ